การทำท่าดื่มไวน์เพื่อรักษามารยาทในงานสังสรรค์ ริมฝีปากรับรู้รสของแอลกอฮอล์ แต่ตั้งใจรักษาศีล ไม่กลืนลงไปแบบนี้เราผิดศีลไหมเจ้าคะ
ก็ทำไมเราไม่บอกเขาว่าเรารักษาศีลห้ามันหมดเรื่อง มาเสแสร้งมันก็โกหกหลอกลวงอีกอะ ก็บอกเขาสิศาสนาอื่นเขาไม่กินหมูเขาก็บอกเขาไม่กินหมูเรื่องมันก็จบใช่ไหมถ้าเขาไม่กินหมูเราก็ไม่เอาหมูมาให้เขากิน เราไม่ดื่มเหล้าเขาก็เอาน้ำส้มมาให้เราดื่มเองแล้ว ทำไมต้องไปเสแสร้ง ผิดสองอันเลยผิดสองข้อ
สิ่งที่ลูกได้จากการนั่งสมาธิจนถึงสภาวะที่เหลือแค่ตัวรู้ เช่นวันนี้ลูกปวดหัวไมเกรนมาก แต่ไม่ไปหายาเพื่อที่จะให้มันหาย เพราะสิ่งนี้มันไม่ได้ลงมากระทบกับจิตใจของลูกเลยเจ้าค่ะ นี่คือจุดมุ่งหมายจริงๆของการนั่งสมาธิ ถูกต้องหรือไม่อย่างไร กราบขอพระอาจารย์ช่วยแนะนำลูกเพิ่มเติมด้วยเจ้าค่ะ
ถูกต้องนั่งสมาธิเพื่อให้ใจไม่ ไม่เดือดร้อนกับสิ่งต่างๆที่มากระทบกับใจ ไม่ว่าจะเป็นการเจ็บไข้ได้ป่วยของร่างกายไม่ว่าจะเป็นการสูญเสียสิ่งที่เรารักไป ถ้าเรามีสมาธิมีอุเบกขาเราก็จะวางเฉย ถ้าเรามีปัญญาเราก็ยอมรับว่ามันเป็นของไม่เที่ยง มีมาแล้วก็ต้องมีไปต้องมีการพัดพรากจากกันเป็นธรรมดา ใจของเราก็จะไม่ทุกข์กับเหตุการณ์ต่างๆ
นั่งสมาธินานๆแล้วเกิดชาที่ขา ทนไม่ไหวจนต้องออกจากสมาธิ มีวิธีแก้ไหมครับ
แสดงว่าสติเราอ่อนกำลังลงนะถ้าอยากจะนั่งต่อเราต้องเติมสติด้วยการบริกรรมพุทโธพุทโธ ถ้าเราพุทโธพุทโธไปสักพักสักพักหนึ่งเดี๋ยวจิตก็จะมีสติแล้วจิตก็จะวางเฉยได้แล้วก็จะไม่ทุกข์ทรมานกับ อาการเจ็บชาของร่างกายก็จะนั่งต่อไปได้
ถ้ายังไม่ถึงโสดาบันในชาตินี้ กราบขออุบายจากท่านพระอาจารย์ในการรักษาป้องกันตนเองให้อยู่ในทางสัมมาทิฏฐิทุกภพทุกชาติเพื่อปฏิบัติจนกว่าจะพ้นทุกข์และรู้แจ้งเจ้าค่ะ
ก็ต้องคอยสอนใจเราว่า ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ไม่เที่ยงเป็นทุกข์ไม่ใช่ของเรา เพื่อเราจะได้ตัดความอยาก แล้วเราก็จะได้ไม่ไปทำสิ่งที่ไม่ไม่ควรที่จะมาสร้างความทุกข์ให้กับเราได้ ตอนเราเลิกถึงตายรักอยู่เรื่อยๆ
การทำกุศลคือการทำบุญแบบฉลาด มีเหตุมีผลในการทำให้เกิดประโยชน์มากที่สุด โยมเข้าใจถูกต้องไหมเจ้าคะ
ก็ถูกอ่ะอย่างคนเขาหิวข้าวเราไปซื้อไปซื้อยาเสพติดให้